อ่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องราวของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรกันอยู่นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยทำสาวไทยทั้งประเทศอกหักไปตามๆกัน เมื่อหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองได้มีการออกมายอมรับแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เจ้าตัวกำลังคุยกับสาวนอกวงการอยู่นั่นเอง และนอกจากนี้นิกกี้ ณฉัตรก็ได้ลั่นปากบอกชื่อออกมาในรายการทัวร์มาลงแล้วด้วยนะคะ บอกว่าสาวที่คุยอยู่ตอนนี้ชื่อสาวเปียโนคุณผู้ชม แล้วหากใครเองที่ติดตามคู่นี้ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นทั้งคู่เนี่ยมีการออกมาไลฟ์สดนะคะ ด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง แล้วทีนี้ล่าสุดนี้เลยทางด้านของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกันกับสาวเปียโน อีกทั้งยังหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเนี่ยยังได้เล่านะคะ ถึงช่วงแรกที่เจอกันกับเปียโนแล้วไป drink ด้วยกันอีกด้วยอะยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนกันค่ะ
อ่ะ เอฟ ซี ผมถาม เอฟ ซี หน่อย สมมุติว่าถ้าเกิด เอฟ ซี ไปเที่ยว กับคนคุย เอฟ ซี ฟังนะ ถ้า เอฟ ซี ไปเที่ยวกับคนคุย แล้วก็มีผู้ชายโต๊ะอื่น มันก็รู้ว่ามากับเรา แล้วก็เข้า
เฮ้ยพูดเลยเหรอพี่นิกกี้
ฮะ
จริงเหรอจะพูดเลยเหรอ
ไม่พูดไม่พูดแค่อยากรู้ว่า เอฟ ซี จะทำไง รู้ว่ามากับเรา แต่มันก็แบบว่าพยายามมาชนแก้ว พยายามมาแบบว่าคุยตลอดเวลา เอฟ ซี ผมจะทำยังไงครับ ผมอยากรู้ครับ เอฟ ซี ผมจะทำไงครับ เอฟ ซี ทำไงครับ
มีคนเดียว
ผมอยากรู้ครับเอฟซี
ย้ายร้าน
บอกบวก บวก ใส่ของขึ้น ตบ ตบ งัด บวก ทิม
พี่นิกกี้
นี่ เป็นไง บอกแล้วแก๊งกูเป็นอย่างนี้ บวก
แล้วถ้าเป็นพี่นิกกี้พี่นิกกี้ทำไงคะ
ไม่บอกไม่บอก แค่บอก เอฟ ซี ก่อน แค่บอก เอฟ ซี ก่อนว่าถ้าเกิดมีคลิปอะไรไม่ดีหลุดออกมา ผมทำเอง
พี่นิกกี้ตลกมากชอบชอบ
ผมบอก เอฟ ซี ก่อน
แล้วทุกคนคิดว่าพี่นิกกี้ทำอะไรอ่ะ
ทุกคนคิดว่าผมทำอะไร
ทุกคนคิดว่าพี่นิกกี้ทำอะไรคะจับศอกคืออะไรอ่ะหอมโชว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> มาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอฟ ซี คือผมอะหลักเกณฑ์ของผมมันคืออย่างนี้ ถ้าเกิดมาจีบ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขามีคนคุยอะไม่ไม่โกรธเลย
It's fine ก็เขาไม่รู้อ่ะ
ไม่โกรธเลย
แต
แต่ว่าถ้าเกิดรู้ว่ามากับเราแล้วยังแบบ
่ แต่ถ้า ใช่ใช่
ตัวติด ตัวติดไม่ไปไหน ชนแก้วหน้าใกล้อย่างเงี้ย เอฟ ซี ทำยังไง
ใช่ ถ้าเป็นจังหวะที่พี่นิกกี้แค่เดินลงไปนั่งบนโต๊ะและหนูก็ <laughs> ซ่ายกับเพื่อน <laughs> เฮ้ยเห็นโอกาสแล้วเดินเข้ามาคุยสักหน่อยพี่นิกกี้อยู่ข้างหลัง
เอฟ ซี บอกหอมหัว เอฟ ซี บอกหอมหัวเกือบถูก
ตลกมาก ตลกมาก มีแต่คนคิดว่าพี่นิกกี้จะแบบกอดหอมหัว ตรงกันข้ามเลยทุกคนตลกมาก No ไม่กอดโชว์เลย ไม่กอดโชว์ไมเคิลเปิด พี่ไมเคิลยังเหวอเลย เหวอทั้งร้านอะ ตลกมากเลยอ่ะ มีคนเขียนว่าคือมีคนมาจีบน้องเปียโนเหรอครับ
อ๋อเรื่องจริงๆเรื่องนานมาแล้วครับอันนี้ นานมาแล้ว
อย่าบอกว่าชนแก้วเขา
ไม่ชนเลยผม
แต่ตอนแรกพี่ตอนแรกพี่นิกกี้ชนแก้วกับเขา
ผู้ชายมาขอชนแก้ว
เขา ใช่ว่าขอชนแก้วนะทุกคนตอนแรกอ่ะ พอพี่นิกกี้ลงไปนั่งสักนิดสักหน่อยเอ้ยขอสักหน่อยมาคุยสักหน่อย
แบบว่า มาขอชนแก้วไงแบบว่าจะเข้าหาหญิงไงก็แบบว่าทำเนียนไงแบบว่ามาขอชนแก้วเราหน่อยแบบว่าพูดว่าอุ้ยผมขอชนแก้วสักครั้ง ในชีวิตนะครับอยากชนกับพี่นิกกี้พูดงี้
ใช่เขาก็ชื่นชอบค่ะเอาจริงหนูคิดว่าเขาคงไม่รู้จริงๆอะค่ะ คิดว่าคง แบบไม่น่าใช่หรอกอะไรเงี้ยคงแบบคิดว่าอืมคงไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ย อาจจะเมาเขาอาจจะเมาเพิ่งมาเลยค่ะ <laughs> เขาเพิ่งมาเลย <laughs> ฟ้องพ่อเป็นหนูตลก
ผมผมก็ชนไปแล้วผมก็ ผมก็ไปนั่งดูคือผมก็ก็ออกไปนั่งดูแล้วผมก็นั่งดูมันสักพักเออ ไอ้นี่ใจมันได้เว้ยมันรู้ว่ามากับผมแล้วมันก็ยังแบบว่าตัวติดตลอดเวลาแก้วชิด แก้วชนหน้าชิดอืมอืม
ถือว่าหนูหันไปหาพี่นิกกี้ตั้งหลายรอบหนูก็แบบ เฮ้ย ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย แบบหลายรอบเลยทุกคน
ร้านทะลุรสนะครับไปสั่งได้นะครับอร่อยมากนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับแล้วก็มีหมูสับ หมูสับแล้วก็มีซี่โครงหมู
ออกมานี่จะ take action มีคนเขียนว่าสรุปห่วงก็ต้องแสดงออกนะนิกกี้จะ take action ยังไงก็ต้องแสดงให้น้องรู้ว่าเราต้องดูแลน้องได้ พี่นิกกี้ดูแลหนูนะทุกคน
ก่อนเลยอันนั้นตั้งนานแล้ว
ใช่ไหม อันนี้นานแล้ว
นานแล้วตอนเพิ่งคุยใหม่ๆเลย
ใช่ มีตั้งหลายรอบ ใช่ไหม ประมาณสามรอบอะทุกคน
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ถึง
ถึง <laughs> ฮอตจริงๆสามรอบทุกคนกล้าพูดเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรก
เคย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 มีแบบ ไปไปเที่ยวด้วยกันนะแล้วก็แบบว่าโต๊ะข้างๆอ่ะแบบว่าให้เด็กเสิร์ฟอ่ะมาบอกน้องว่าแบบว่าขอเลี้ยงไวน์ได้ไหม ขอเลี้ยงไวน์ได้ไหมจ๊ะ อะไรเงี้ย
แล้วพี่นิกกี้ทำไงคะ
ผมว่าก็เดินเดินเข้าไปถามใคร ใครจะเลี้ยงไวน์ คนไหน คนไหน
ใช่ใช่
คนไหน
ใช่ใช่ตลกมาก
<laughs>
พี่นิกกี้หนูตกใจมากเพราะว่าหนูก็อยู่กับเพื่อนหนูใช่ไหมคะ ไม่อะตอนแรกอะหนูว่ากระซิบพี่นิกกี้แล้วพี่นิกกี้คนนั้นอะเขาทำท่าแบบว่าเหมือนถือแก้วไวน์แล้วก็แบบแนวแบบชนชนแบบแนวแบบจะชนกับหนูแต่อยู่ไกลๆอะแบบส่งซิกมาแล้วก็สะกิดพี่นิกกี้ว่าพี่นิกกี้คนนั้นเขาจะชนแก้วหนูพี่นิกกี้บอกอะไรรู้ไหม คุณอยู่กับผมคุณกลัวอะไรอะอ้าวนั่นหลังจากนั้นเลยใช่ไหมก็มี staff เดินมาบอกว่าพี่คะคนนี้เขาอยากเลี้ยงเหล้าพี่อะค่ะพี่นิกกี้ทำไงรู้ไหมทุกคน เดินไปบอกเขาเลยว่า ว่า
เขาบอกว่าเขาบอกว่าคนไหนเออนี่แหละคนไหนจะเลี้ยงไวน์คนไหน เขาบอกเปล่าครับไม่ได้เลี้ยงครับโอ้แล้วเราล่ะคนไหนใครจะเลี้ยงไวน์
ไม่จริงไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย น่ากลัวมากเวลาพี่นิกกี้โมโหคือน่ากลัวมาก
ผมน่าจะเป็นไบโพล่า
โอ้โหหนูกลัวมากเลยอ่ะหนูแบบพูดถึงอะไรพี่นิกกี้หนูกลัวพี่นิกกี้หนูกลัว
ผมว่า ไบโพล่าแล้ว
เพื่อนหนูทุกคนนะทุกคนเพื่อนหนูแบบเวอร์เลยอะมองนั่งกับเอาแล้ว <laughs> ตลกมากสาลีเขียนว่าน่ากลัวจริงค่ะ
ก็ทำเท่อะทำเท่อะเข้าใจป่ะคำจะคนทำเท่ป่ะ
Yeah.
ทำมาแบบว่าน้องหรือพี่ขอเลี้ยงได้ไหมถ้าเขาหมาด อยู่หือ
<laughs> แต่พี่นิกกี้ตัวจริงนะเวลาที่อยู่กับสาวจะดึงนะทุกคนดึงเลยดึงทำเป็นนิ่งเลยเก๊กสักหน่อยอย่างเงี้ย เพิ่งเคยเห็นนายน้อย
ไหมเห็นไหม เอฟ ซี บอกแล้วพูดแล้วหมั่นเขี้ยวใครจะเลี้ยงเลี้ยงกูด้วยใช่ ถ้าจะเลี้ยงเลี้ยงกูด้วย
ตลกมาก
ถูกป่ะ มาด้วยกันน่ะ มากับผู้ชายอะถ้าจะเลี้ยงมึงอย่าเลี้ยงแค่ผู้หญิงมึงเลี้ยงกูด้วย
ตลกมากเลยอะ
อ่ะคุณผู้ชมคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ภายในไลฟ์สดดังกล่าวของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโน ด้านของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองก็ยังได้มีการเล่าถึงประสบการณ์นะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยไป drink แล้วจู่ๆก็มีคนเอามือมาจิ้มตูดตัวเองค่ะคุณผู้ชมคะอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหนุ่มนิกกี้ที่ได้มีการเล่าถึงประสบการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับเจ้าตัวกันค่ะ
พี่นิกกี้
แล้วล่าสุดผมไปเที่ยว เอฟ ซี เชื่อไหมตอนนั้นนะผมแบบเหมือนแบบโมโหมากระหว่างผมเดินอ่ะมีคนแบบแย่ตูดผมอ่ะแย่ตูดผมอะจริงๆผม
ตลกมาก